สนับสนุนโดยกู๊ดพลัส
ให้ใครอ่ะ ให้ตัวเองเหรอ เอาคนใหม่คนใหม่ให้ตัวเองสงสัยยังไม่ได้ไปแล้ววันเนี้ย ใครอ่ะ เอาจอยเจ๊จอยเจ๊
จอย กูได้ของขวัญมึง
มามอบมามอบ
อ๋อของขวัญมึง
ไม่ใช่
มึงมาต่อเลยดิ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่ให้ให้จอยอะมอบให้ออนก่อนเพราะออนจะกลับ
กูได้ของมึงไง
แต่ของจอยยังไม่ต้องจับไง
ของมึงคนเดียว เป็นจอยเป็นไปไป
มึงจะสงสารกูเลยจอยใครได้ของกูนะสงสารป่ะ
เอามาส่งมอบ
มาลูกมาลูกมาฟ้ามาให้โคออลูกมอบมาเออ เซเว่นก่อนเซเว่นอยู่ไหน
เดี๋ยว เราเราจะวัดจากอะไรซ้ำอ่ะหมายถึงว่า
เดี๋ยวค่อยแกะ
ออนออนได้ของจอยไปแล้วแล้วปรากฏว่าแกะมาซ้ำออนต้องเสียหรือว่าจะให้จอยเสีย
อ๋อต้องให้ใครเสียคน
อ่า ออนเสียกันจะได้จำง่ายๆว่าใครได้อันไหนไปก็ไปเปิดซ้ำก็เสียโอเคเนาะ
ตัวซื้อมาหรือยังไงดี
ไม่คนที่รับคนที่รับแล้วก็เปิดมา
ใครก็ได้
ถ้าสมมุติว่าเราซ้ำอ่ะสมมติว่าตอนเนี้ยออนรับของจอยใช่ป่ะ
ถ้าเราเห็นว่าไม่มีอะไรซ้ำเราเลยเราก็รอด
แล้ว ออนออนซ้ำกับจอยอ่ะซ้ำกับหลินออนก็เสีย
เขามีไมค์มัน
ก็เอาคือเอาของที่เราได้เป็นหลักแล้วกันนะ
ได้มาถ่ายรูปก่อน
โอเคนะ เอาเอาของออกมาโชว์หน่อยเป็นหลักฐานหน่อยว่ามีอะไรบ้าง วันอาทิตย์ก่อนวันอาทิตย์ก่อน
โอ้โห
เรียงสิเรียงวันที่สีเหลือง
วันอาทิตย์เอาออกมาถือเอาถุงออกเอามาถือเลยคนละสองอันถือเลยคนละสองสามอัน
วันอังคารสีอะไร วันจันทร์
อันเนี้ยวันพุธอ่ะ
โพสพฤหัสศุกร์วันอังคาร
อุ้ยพวกได้กินหมดเลยนะออน มามา
วันอังคารวันอาทิตย์
อุ้ย
โอ๊ย
โดนแล้วมีคนโดนแล้วเนี่ย
กินเลยกินเลย กินเลย
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโชว์เป็นหลักฐาน
อ้าวครบไหมเจ็ดสีสีแดงอ่ะ
เรียงเรียงวันหน่อยดิเรียงวันหน่อย
สีแดงหาย
สีแดงอยู่ นี่นี่นี่
ไทเลนอน
ไม่เป็นไรไม่ต้องเรียงหรอก
ทำไมเขามี backdrop สวยๆนะไม่ไปถ่ายตรง backdrop นู้นน่ะ
ตรงนี้แล้วของมันอยู่ตรงนี้
โอเค
ใครพี่ออนได้ของใคร ได้ของจอย อ๋อจอยจับต่อใช่ไหม ยานั่นล้างจานอยู่ไอ้ล้างล้างห้องน้ำ
เหลนเหลนเหลน
กำลังกินเลย สะอาดเลยค่ะ
เลนเลนตัวนั้นเลยเนาะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวกูซื้อกลัวไปใช้จริงนะจอย
บอกว่าถุงนี้สามหมื่นนะเว้ย
แต่แหละเอาไปมาตาก
โรงพยาบาลหนำจัน
ฮะโอเค
มูลค่าเยอะนะเนี่ยกว่าจะได้ถุงนี้มา
ใช่
อันนี้คนที่ได้ไปบอกเลยว่าเป็นเบาหวานเป็นโรคความดันเป็น
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
อ๋อนี่ได้มาเพราะเด็กเป็นเด็กใช่ไหมแกะเลย
แกะเลยแกะเลย
พอไม่ไปแล้วลูก
นี่ หลานกูชอบ
ฮะ
หลานกูชอบบาดเจ็บไหม
ยำยำ
ยำยำช้างน้อย
อันนี้ไว้เช็ดปาก
ฮาโล
ฮัลโหลโลฮัลโหลโลด้วยนะ
คนละรส คนละรสกันคนละรสไม่ซ้ำ
ถ้าคนละรสซ้ำไหม
น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ห้ามซ้ำเรานี่ใช่ไหมห้ามซ้ำกับใคร
อาโช
ดาวนี่กลัวจะซ้ำมาดาวนี่เนี่ย
โชว์สินค้าโชว์สินค้า
ต้องลุ้นทุกคนเลยเหรอ ยังยังก็ยังเลย
อ่ามองกล้อง โอเค
เกือบแล้วเกือบแล้วจะเอามันมาเกือบแล้ว
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่สองคนยังรอดอยู่
ของกูแม่ของกูของกูเอาดิเร็วๆดิ
โอ้โหแปด
อ้าว
อ้าวมาต่อแฟน มึงอะ มึงอะ
แม่ sugar daddy
โอ้กล่องสวยด้วย
สวยแต่กล่องข้างในไม่มีอะไร
ดูข้างในอ่ะ
ถ่ายรูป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 
ดูข้างในแกะดูข้างในได้แบรนด์เนม
ถ่ายรูปถ่ายรูป มองแตนมองมองมองกล้องมองกล้องค่ะ
ทำท่ายิ้มเหมือนได้กระเป๋าแบรนด์เนม Hermès อะ
มีแท็ก
Hermès อะ Hermès
มีแท็ก มีแท็กกระจู
คุณนายหน่อยคุณนายหน่อย
แม่ sugar daddy
รู้จิกมาก
เปิดดู
เปิดเลยดิเร็วๆเดี๋ยวกูจะไปเร็วๆทุ่มนึงแล้วโอ้ย
เราจะเข้าใจในใจใน
วันนี้สีแดงอ่าวันตาสีเหลือง
งา ยา
อ่ะฮะ
มีซ้ำไหมมีซ้ำไหม เฮ้ยรอดรอด
เป็นซอสเกาหลีไปผัด
โคชูจัง
โคชูจัง
ไม่เอากูเอาเองนะ
เอาไว้ใส่กับกิมจิ
ผัดหมูก็ได้ผัดอะไรก็ได้ใส่ข้าว
บ้านบ้านบ้าน
รอดรอด
ของแตนค่ะ กดค่ะกดค่ะ
แป๊บแป๊บ
ของออนจะไม่มีใครได้ใช่ไหม ไม่รู้ใครจะได้
ร้อยร้อยหกบาท
ร้อยหกบาท อยากรู้ว่ามันจะซ้ำไหม
ปุ๊
โป๊ะโป๊ะ
ปุ๊ <laughs> ยืนพอดีเลย
มา โป๊ะคือทำซื้อมาเนี่ย
กลัวมาก ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยมัน
ของเราเล็กมาอีก
ถุงมันไม่มีมูลค่าเลยอ่ะ
ข้างในจะซ้ำหรือเปล่าเนี่ย
แกค่ะแก
อันนี้แฟนโดนเฮ้ยมีตาคนรับรองด้วย อ่ะรอดรอด
อ่ารอ ด
สีอะไรอ่ะ สีแด
รอด
ง เอ๊ะ คืออะไรวะ สีเขียว
รอด
ซื้อมาหรือเปล่า
สีฟ้า
รอด
รอดไว้รอด
รอดว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันรอดว่ะ
สีม่วง
อ้าวรอดเว้ย
รอดแล้วแพนบอกกูรอดแล้ว
ยังเลยสองชิ้น
ยังยัง
สีชมพู
เอารอด
อ่ะ
หมดยัง
หมดยังคะ
อันสุดท้าย
ได้ทุเรียนกวน
ไม่โดนนะ
รอดรอดรอดเย้ มุยค่ะมุยอ่ะไม่ใช่ว่ะ
อ่าโอเค เปิดได้เลย
ยังเปิดแล้วยังเปิดแล้ว
เปิดได้เลย
เดี๋ยวก่อนกายยังแพ้นี่ เบาจังวะ โน้นคนโน้นเลือกถ้าโดนปรับคนโน้น
พี่แม่หมอ
สุขภาพล้วนๆวันจันทร์วันจันทร์สีเหลืองอ่ะรอดรอด ไหน รอด
อันนี้สีส้มอะ
ยามอง
ยามอง
อย่าบอกนะว่ามึง ยังยังกูแค่เกือบ สีแดง สีแดง
โอเค
รอดรอด
รอด
ได้ อะไรวะ
อันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไรอะ คอลลาเจนเหรอ
ทรมานอะไร
หรืออะไรอะ
ตอนแรกซื้อสไป ตอนแรกอะไรอ่ะสี
สีม่วง
ม่วง สีม่วงวันเสาร์สีม่วง ฟ้า ฟ้า
ฮะ
ฟ้าเหรอวะ ฟ้า อันนี้ม่วงอันนี้ม่วง
อ๋อ
ตอนแรกเราซื้อสปายแล้วมึงไม่ขาย แบรนด์เดียว
อ้าวอ้าวอ้าว
ทำไม
มีเปล่ามีเปล่า
มีปะวะ ไม่มี ยังไม่มี ยัง ยังไม่มี
รอด
ไม่มีใครซื้อพวกน้ำมาไง
ไอ้เจ้าอะ
อ่ะ
จอ
จอยทัศจอยทัศ
ย
จอยทัศ
ก็ให้มึงกูนะ
จอยดีนะ
โอเค
แกะเลยค่ะแกะเลยค่ะเฮ้ยเราต้องแกะสิของเรา
อ๋อยังไม่ได้ของใครใช่ไหม
ใช่กูยังไม่ซ้ำใครเลย
ไม่โดนกูแน่
กูได้ของใครวะ ไม่กูได้ไปแล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้ของหลิงเอ้ยไม่ได้ของจอยจิจอยจิ
จอจิ
จอย แหวกไป เสี่ยววะ
โดนกันแล้วเหรอโดน
ชิ้นแรกก็ซ้ำแล้วอ๋อ <laughs>
ยังค่ะอันนี้รอด รอดรอดสีเหลืองไม่รอดแน่เลย
รอชมพูเออวะไม่ซ้ำก็เลยเหรอวะ
เก่งนะ
ไม่เป็นไรได้ที่ทุ่มแล้วได้ที่ทุ่มแล้ว
ไอ้เขียว
ใช่ไหม ไอ้ส้ม
ฟ้าค่ะ
เออฟ้า
เก่งมาก
เก่งมาก
ถ่ายรูป
อะไร
อันไหนซ้ำอันไหนซ้ำ
ทำซะ
เอามาไหน
ของออนยังไม่ได้เปิด ของออนยังไม่ได้เปิด จอยนี่ไง
ก็ได้สามสิบคนที่โดนดิ
ก็เนี่ยมุ้ยโดนแล้วคนหนึ่งกันอ่า
เออแล้วก็จอยโดน
ยาก็เราไม่ได้ของออนอ่ะ
จอย ไปมอบไปมอบ
ได้เจ๊
โดนทั้งคู่
ใจตรงกัน
ดูดีมีราคา
กล่องแบบว่าดี
มึงกับหัว มา
กูว่าติดผิดอะ
แปะปะม้าบินไง
ก็เนี่ยแหละมันเป็นลางจะติดผิดแล้วเนี่ย เปิดเปิดดูเลยเปิด เอาเต้นเต้นแรงๆหน่อยร้อยหนึ่งเต้นแรงๆหน่อย
เอาล่วงไปแล้วนี่ไงซ้ำมาก่อนเลยค่ะ
มาเลยเนี่ย
สองพันใช่ไหม
โดนแล้ว
สองพันใช่ไหม
พันเดียวพันเดียว
ยี่สิบ
ไม่เข้าใจ
เออนั่นแหละสิกูก็ไม่เข้าใจ
ชิ้นที่สอง
สีอะไรวะ
สีแดง
แดงค่ะอุ้ยมีพันโอมกัน
สีฟ้า
รอด
เสียตั้งแต่อันนี้แล้วล่ะ
สีส้มก่อนก่อนเปิดแล้วรู้สึกแบบ
สีชมพู
ค่ะ
สีเขียว สีเหลือง
มือแรกอันนั้นอะไรเนี่ย
อันนี้คือแถม
มีของแถมให้
ปุ๋ยเหรอ แถมสมุดจดธกส
ทั้งหมด
โอ้โห
เป็นเป็นหนี้ตั้งเยอะกว่าจะได้มันมานะ
เล่มนี้หลายตังค์นะ
อันนี้คือแถม
เอาแถมเหรอเอาใส่เข้าไป
รู้สึกไงมั่ง
ฮะ
ที่ฝากดวงไว้ก็ออนเป็นไงมั่ง
ก็คือว่านะคะ อันนี้นะคะ คือเราก็ซื้อมาเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวขอคู่กรณีคู่กรณีหยิบของกลางโชว์หน่อย
แล้วเราก็เลยต้องเสีย
อันนี้เหมือนกัน รู้สึกสะใจมากเลยค่ะ
แล้วถูกใจก็กลับบ้านเลย
คู่คู่กรณีของในเซเว่นมีเป็นร้อยแต่ใจตรงกันนะ
ยังไม่จบ
อ่ะกดกด
ถ้าเชียร์นะก่อนจับเพลงเชียร์เพลงเพลง
ป้า
ของยัง
ปลา
ฉันได้ของเธอ
ปลา
มามาพอดีเลย
แล้วปลาแล้วไงต่อ
ก็เอาของปลาให้หนึ่ง
ปลาให้หนึ่งก่อน
ไม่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 
ไม่ต้องไม่ต้อง
ของปลาต้องให้ก้อยและของก้อยก็ให้หนึ่ง
เอาเหรอ
มันจะได้ครบสามคน
แล้วก็ซื้อสาม
เหลือแค่สามคน
หนึ่งต้องให้ปลา
ถูกแล้วหนึ่งให้ปลาปลาให้ก้อยก้อยให้หนึ่ง
อ๋อ
ไม่อยู่หรอ กับอีจอยไปเรียบร้อยแล้วซ้ำกันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก่อนหนึ่งหนึ่งให้ปลาก่อน
เอาหนึ่งให้ป่า
แล้วเดี๋ยวปลาให้ก้อยแล้วก้อยก็ให้หนึ่ง
ปลาอันนี้ happy นะคะทุกเทศกาลนะคะดิฉันให้เธอหมดเลยไบโพล่าวาเลนไทน์เดย์นะคะ
คนไบโพล่าด้วยเหรอ
ค่ะนะคะ วันเกิดแล้วมองได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เขาแก่แล้วก่อนเรา
เปิดเลยเปิดเลย
แกเลยค่ะ ไงค่ะ
วันจันทร์ค่ะวันจันทร์
วันจันทร์ค่ะ
การลอดตายพิเศษนิยม
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร โด ไม่ ถ้าก้อยซื้ออ่ะหนึ่งจะได้และหนึ่งกับปลาก็โดน
อ้าวเหรอ วันพุธ วันพุธค่ะยาสีฟัน
ตอนแรกร้อยหกบาท
วันพฤหัสค่ะ
ซื้อซื้อยังไงให้ซ้ำ ใช่ค่ะแล้วค่ะแล้ววันศุกร์
วันศุกร์ค่ะ
เดี๋ยวชิ้นละร้อยนะ
จริงปะเนี่ย
กี่ชิ้นเนี่ย
กูไม่โดนดิใช่ปะ
วันเสาร์และอาทิตย์
โอ้โห ยามึงก็ฉันฉลาด
ไม่อุปกรณ์
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ให้พระ แถมให้หนึ่งองค์
ถึงถึงมีพระช่วยก็ไม่รอด
มีพาด้วยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหลอกเหลือแค่นครสวรรค์
ถ่ายรูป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 
จากแม่สอดเหลือแค่นครสวรรค์
จองโรงแรมยัง
ยังนอนในรถ
แล้ว
แค่นครสวรรค์แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเหลือแค่นอนในรถนอนในรถตลอด
นครสวรรค์ก็ยังไม่ต้องไปแค่นี้เอง
เออใช่ไหม
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวชิ้นไหนซ้ำ
ยังไม่ซ้ำ
ยังเหรอ อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บก่อน
แต่แต่เห็นของแล้วจัดรู้ว่าทำไมถึง
ตาได้
ตาได้
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ก้อยอยู่เนี่ยรอรถของก้อยเนี่ย เออเออ
อย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำนะ ต้องค่อยๆแกะก็จะเราก็จะฉีกเลย
เฮ้ยเราว่าเราไม่ซ้ำนะเว้ย
ดูอย่างเมื่อกี้ว่ามีใครเอาอะไรบ้าง อ่า
เรียงค่ะ
รอดรอด
แล้วมันมี ของใครที่เห็นไหมมีคนได้
ไม่ต้องเอาหลักฐานมายืนยันค่ะ
โน่นั่นสีเขียว
ใครซื้อใครซื้อ
โอ้ยรอด
ใครซื้ออีโน
โอเค
พาวแล้วเหรอ ปรับอย่างเดียว หาเพื่อนเสียตังค์
โอ้โห มึงโดนไหมใครโดนล้วงมา
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยเปิดดู
แล้วถ้าซ้ำมาใครโดนบ้างอันเนี้ยเห็นไหม
วันจันทร์ อุ้ยคล้ายคล้ายมาก
เห็นไหมใครมากรอดรอด
รอดไป
คนละยี่ห้อนะของกูแปรงฟัน เป็น
นี่ไงเห็นไหม
ซ้ำปะ
มาเชลมาเชลเดียวคนละแพ็กเกจคนละแพ็กเกจไม่ซ้ำคนละแพ็กเกจมันต้องเหมือนกันเป๊ะ
ซ้ำปะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ที่เรา
อ่าโอเคโอเคโอเค
อย่ามาเถียง อีโดสีส้มนะไม่จบแล้วอีโดอ่ะ
เขาช่องเขาช่องรอดรอด
เฮ้ย
ผ้าทำไม
คนละยี่ห้อคนละยี่ห้อไม่ใช่กระดาษเปียกคนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อได้
ขนมขนมโลโซ
ที่กินอันนี้ ชมพู
สองคนเหรอมุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคุณเดนด้วยนะคะ